น้ำสอง
น้ำห้า
น้ำห้า
นายบอกแล้วว่าให้ขับให้ไว
ได้ผมไม่ทำ
ขับให้ไว ขับให้ไว ดีครับ ดีครับ ใครมาเนี่ย ใครมา ฮะ สวัสดีครับลุงวิทย์ยัง สวัสดีครับลุงหนุ่มยัง เออ
กลัวสะพานหลังใหญ่แล้ว ที่ผมมีความคิดว่าจะยกทาง มากกว่านี้ก่อน ถ้าจะสร้างยังไงก็ว่ากันอีกทีนะ ไม่รู้นายเห็นด้วยไหม
ก็ดีครับ ดีครับ ชาวบ้านอยู่ได้ครับ
มีไม่ให้ความมากกว่านี้
ใช่ ใช่ ใช่
นะ
ให้เดินมาคอย
เนี่ยเมื่อก่อนสูงเสมอเลย เนี่ยเสมอเนี่ย แต่นี่น้ำเซาะ เซาะแล้วไอ้ตัวเนี้ย ท่อล้อเหลี่ยมอะมันทรุด เนี่ยเอียง ใช่
อันนี้ไหลไปไหน ไหลลำตะเพิน
ใช่ ไปเชื่อมกับลำตะเพินเส้นใหญ่
เชื่อมตรงไหน
เดี๋ยว มันเห็นตรงต้นยางใหญ่ปะ ต้นยางใหญ่ที่เป็นง่ามอ่ะ
ไปออกยางสูงเหรอ
ใช่ มันเป็นสาม
ตรงนั้นสะพานยางสูงหรือสะพานอะไร สะพานหลุมรัง
สะพานยางสูง
สะพานยางสูง
ใช่ แต่ที่เลยมานะ ถ้าเกิดไอ้เส้นเนี้ยที่จะไปเชื่อมอะ เลยมาที่ตรงต้นยางใหญ่อะ ที่ข้างทาง
เข้าใจ
ไปเชื่อม
ก่อนถึงสะพานนะ
ใช่ ก่อน
ใช่ ซ้ายมือนะ
ใช่
แล้วก็ไหลลงไปแล้ว แล้วก็ไหล
แล้วก็เชื่อมกันแล้วก็ไหลลง แล้วตรงนั้นเขาไปไอ้นั่นแหละ เรียงหินไปแล้ว อ๋อ ธรรมดาแล้วพัง
อ๋อ เรียงหินไปแล้ว เออ แล้วก็มาจากไหนดีนะ
หนองแกใน
หนองแกในเนี่ย
เขาคึม นี่แหละ
เขาคึมหนองแกในนะ
ใช่
แล้วต้นน้ำจากไหน ลำอีซู ไม่
ไม่ อีกเส้นหนึ่ง ลำอีซูอีกเส้นหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้คนละเส้น
นี่ภูเขาลูกไหน
ลูกนี้ที่เห็นนะ
ลูกที่อะไร
เขา ตรงนั้นเขาบึงคึม
อ๋อ
เขาแกใน
หนองแกใน
พอดีฝายมันพังครับ มันก็เลยกักน้ำ
อ๋อ ฝายเหนือสะพานพังแล้วอ่ะ